สวัสดีครับ วันนี้จะ มาพูดถึงตัว Binance Launchpad นะครับ ตัว Launchpad ของ Binance เนี่ยเราอาจจะเคยได้ยินนะครับอาจจะมีเพื่อนๆหรือว่า Influ หรือว่าใครที่มาโพสต์ข้อมูลนะครับว่าเออ Binance แจกตังค์อีกแล้วนะครับได้ตังค์ฟรีจาก Binance อีกแล้วนะครับว่ามันคืออะไรนะฮะ ก็ หลักๆก็คือ เหมือนได้เหรียญฟรี <laughs> นะครับเหมือนได้เหรียญฟรี แต่ต้องบอกว่ามันมีเงื่อนไขอยู่นะครับมีเงื่อนไขอยู่ โดยทั่วไปเนี่ยเวลาที่ Exchange อย่าง Binance หรือว่า Exchange อื่นๆก็ตามนะครับเขาจะมีการ list เหรียญใหม่นะครับ เหมือนกับ ตลาดหุ้นนะครับที่กำลังจะ ไอ พี โอ ตัวหุ้น นะครับหุ้นใหม่นะ ในตลาดคริปโตเนี่ยก็จะเป็น จะเรียกว่า ไอ อี โอ ก็ได้นะครับ ไอ ซี โอ ไอ ดี โอ แล้วแต่จะเขาจะทำชื่อเรียกมันนะครับเออแต่ว่าหลักๆมันคือการ Initial Coin Offering นะครับอ่าก็คือเขาจะ list เหรียญใหม่ออกมานะครับทีนี้ เวลา โปรเจกต์ใหญ่ๆหน่อยเนี่ยนะครับ ที่มีการ partner กันกับ Exchange อืม ซึ่ง Exchange อันดับหนึ่งของโลกอย่าง Binance เนี่ยมันอ่ามันก็จะมี มีเรียกว่า มีผลต่อราคาต่อ โปรเจกต์นั้นๆด้วยแล้วกันนะครับ อย่างหนึ่งที่เราสังเกตกันได้นะครับว่า Binance เนี่ยถ้าเขาได้ไปลงทุนในโปรเจกต์ไหนเนี่ย ก็มักจะได้อยู่ในโปรแกรม Launchpad พวกนี้ด้วยนะครับหรือถ้าไม่ได้อยู่ ยังไงก็ จะได้ list ใน Binance นะครับ ผมว่ามันไม่น่าจะพลาดนะครับมันไม่มีเหตุผลอื่นที่ เขาไปลงทุนในโปรเจกต์นั้นๆแล้วจะไม่เอามา list ใน Exchange ของตัวเองนะครับ อ่า ก็อันนั้นเป็นอีก part หนึ่งของ Binance นะครับที่จะมีบริษัทชื่อว่า Binance Binance Lab นะครับที่จะลงทุนในโปรเจกต์ Startup ด้านคริปโตด้านบล็อกเชนต่างๆนะครับ ทีนี้ เขาจะให้สิทธิ์ใครบ้างล่ะที่จะได้ตัว Launchpad ตรงนี้นะครับหรือว่า สิทธิ์ที่จะได้เหรียญใหม่ตัวนี้นะครับ ก็ ขอย้ำก่อนนะว่าณเงื่อนไขวันนี้นะครับเงื่อนไขวันนี้ ที่ อดีตที่ผ่านมามันก็เป็นแบบนี้นะครับก็คือสำหรับคนที่ถือเหรียญ นะเหรียญของ Binance หรือว่าเหรียญ บี เอ็น บี นั่นเองนะครับ เหรียญ บี เอ็น บี ของ Binance เนี่ย ถ้าคนที่เป็นคนที่ถือหรือว่าสายโฮเหรียญ บี เอ็น บี เนี่ยก็ เขาจะนับนะครับ เขาจะ snapshot เพื่อจะนับโควต้าที่เราจะมีสิทธิ์ได้นะครับ ถามว่าได้ฟรีเลยไหม ตอนแรกผมก็เข้าใจว่าฟรีเลยนะครับ แต่จริงๆคือมันจะหักเหรียญจาก บี เอ็น บี ของเราออกไปนิดนึงนะครับ ต้องบอกว่านิดนึง เพราะว่า ราคามันจะถูกมากนะครับ เออ จนแทบแบบ แทบไม่ทันสังเกตเห็นเลยนะครับ มันน้อยมากนะ อ่า เพราะฉะนั้นเรา เหมือนได้เหรียญฟรีมาเลยนะครับ อืม แต่มัน หลักๆก็คือเราได้ซื้อในราคาที่มันถูกมากๆแล้วกันนะครับ อืม ถูกแบบ แบบไม่กี่เซนต์นะครับ เวลามัน list มาเนี่ยก็อาจจะหลายดอลอะไรพวกนี้นะครับ อืม คือถ้าได้ยังไงกำไรอยู่แล้วนะครับ ยังไงกำไรอยู่แล้ว เขาเลยเรียกว่าเออได้ตังค์ฟรีได้ตังค์ฟรีนะครับ อ่า ก็จะเป็นแบบนั้น ทีนี้ การถือเหรียญ บี เอ็น บี ของ Binance เนาะ เออ เขาก็ต้องพยายามทำ use case หรือว่าการนำไปใช้ของเหรียญนะครับ อ่า เอาไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างนะฮะ ก็นี่คือหนึ่งในในประโยชน์ของการถือเหรียญ ของ Binance นะครับ หรือ บี เอ็น บี เนี่ย ส่วนอีก part หนึ่งของเหรียญ บี เอ็น บี เนี่ยมันจะอยู่ใน บล็อกเชนของเขานะครับ Binance ก็จะมี chain ของเขา ซึ่งเหรียญ บี เอ็น บี ก็จะไปจ่ายค่าธรรมเนียมการทำธุรกรรม หรือที่เราเรียกกันว่าค่าแก๊สนะครับ เออก็จะเป็นอีก part หนึ่งนะ อืม แล้วก็ใน Exchange อีกส่วนหนึ่งที่ผมเห็นก็จะเป็นเรื่องของเอ่อส่วนลดในการเทรดเพิ่มเข้าไปอีกนะครับ อ่า ถ้าใครยังไม่ได้เปิดบัญชี Binance นะ เดี๋ยวผมแปะลิงก์เอาไว้นะครับ อันนี้จะมีส่วนลดค่าธรรมเนียมการเทรด สิบเปอร์เซ็นต์ ตลอดชีพด้วยนะครับ เอ่อ ลดตรงนี้แล้วยังไปลดอีกนะครับ ถ้าเราจ่ายด้วย บี เอ็น บี เออ มันจะลดเป็นอีกต่อหนึ่งนะครับ อืม แล้วก็มีอะไรอีกอะที่นึกออก อืม ก็ซื้อพวก เอ็น เอฟ ที อะไรต่างๆ เนี่ย ก็จะมีนะครับ มี บี เอ็น บี เหมือนกัน นะ อืม ก็จะเป็นพวก DeFi Project อ่า ที่ที่นึกออกเนาะ ก็จะอยู่ในช่วง เอ่อ ใน ใน ในพวกของ เอ่อ เอ่อ เชนของ Binance นะครับ อ่า แต่ สิ่งที่น่าสนใจของ บี เอ็น บี อันนี้ไม่ได้ชี้นำเรื่องการซื้อเหรียญอะไรนะครับ เอ่อ แค่ให้ข้อมูลประกอบเนาะ อืม เดี๋ยวผมพาไปดู ใน CoinGecko นะกันนะครับ อ่า โอ้โห วันนี้เหรียญลง ตัว บี เอ็น บี นะครับ เนี่ย อยู่อันดับ สี่ ของโลกนะ อันนี้คือคิดจาก Market Cap นะครับ อ่า ลองกดไปดู สิ่งที่มันน่าสนใจก็คือตัวเหรียญ บี เอ็น บี เนี่ย มันมีจำกัดครับผม เออ มัน Max Supply ของมันเนี่ย คือ สองร้อย ล้านโทเค็นนะครับ อืม ตอนนี้ Supply ที่มีอยู่ในระบบคือ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ล้าน นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด มันหายไปไหนนะครับ เออ ที่มันหายไปคือ Binance เนี่ย เขาจะแบ่งกำไรส่วนหนึ่งนะครับ ที่ ที่เกิดขึ้นใน Exchange เนี่ยครับ กำไรที่ได้มาเนี่ยเขาก็จะนำมาซื้อเหรียญคืนนะครับ คล้ายๆกับซื้อหุ้นคืน เออ บริษัทซื้อหุ้นคืนแบบนั้นเลยนะครับ อันนี้จะซื้อเหรียญคืน ซื้อแล้วไปทำอะไร ซื้อแล้วก็เอาไป burn ทิ้งนะครับ ก็คือลด supply ออกไปจากระบบเลยนะครับ เอากลับมาไม่ได้นะ ถ้า burn ทิ้งนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะทำให้ตัว supply เหรียญเนี่ย ลดลงไปทุกปีนะครับทุกไตรมาสเนี่ยเขาจะ burn เหรียญ บี เอ็น บี นะครับ เอากำไร ที่ได้จากค่าเทรดค่าธรรมเนียมต่างๆเนี่ยมาซื้อเหรียญคืนแล้วก็ burn นะครับ อ่าอันนี้คือความน่าสนใจของเหรียญ บี เอ็น บี นะครับ เหรียญบางเหรียญเนี่ยมันมีการผลิตขึ้นมาทุกวัน เออ อันเนี้ยมันมี limit ด้วยนะครับอ่าก็เป็นอีกอีก เรียกว่า criteria หนึ่งที่น่าสนใจแล้วกันนะครับสำหรับคนที่ ชื่นชอบเอ่อตัว Binance อยู่แล้วนะครับอ่า อันนี้เป็นข้อมูลประกอบแล้วกันเนาะ คราวนี้นะครับถ้าเวลาเราจะร่วมเนาะคือ Binance เขาจะประกาศอยู่แล้วนะครับอตอนนี้มันยังไม่มีนะอืมแต่มันจะมีมาเรื่อยๆนะครับ เขาจะประกาศอาจจะมีทั้งส่งอีเมลหรือประกาศในหน้าแรกแบบนี้นะครับกิจกรรมต่างๆเนี่ยนะฮะ คราวนี้มันจะอยู่ที่ไหนนะครับมันจะอยู่ที่ Binance อ้าวอยู่ที่ Earn นะครับแล้วก็ Binance Launchpad ตรงนี้นะครับ ตัวที่เพิ่งจบไปก็จะเป็นเหรียญเอ่อ อะไรนะ อี ดี ยู นะครับ Open Campus นะก็จบไปแล้วนะครับอันนี้ ก็ในวันที่มันมีการอบอกว่าจะจัด โปรแกรม Launchpad เนี่ยนะครับเขาก็จะบอกเลยนะครับว่าจะเริ่มวันไหนถึงวันไหน ที่เขาจะเริ่มคำนวณเหรียญ บี เอ็น บี ที่เราถือใน Exchange Binance นะครับย้ำว่าใน Exchange Binance นะอยู่ใน MetaMask เนี่ยเขาไม่นับให้เรานะครับ ทีนี้สมมติว่าเราถืออยู่สัก ยี่สิบ บี เอ็น บี อ่าสมมตินะ อ่าก็ อาจจะอยู่ในกระเป๋า Spot ใน Binance ก็ได้นะครับหรือว่าจะไปอยู่ในกระเป๋า Earn อ่าที่ไปทำ Flexible เอาไว้หรืออยู่ใน Binance เอ่อ อะไร Binance Vault น่าจะใช่นะชื่อนี้นะครับ เอ่อที่เป็น Earn ต่างๆของเขาเนี่ยก็ยังนับให้นะขอให้มันอยู่ใน Binance นะครับ สมมติว่า เขาจะเริ่มพรุ่งนี้แล้วกันนะครับสมมติจะเริ่มพรุ่งนี้นะ เราก็เตรียมเหรียญมาก่อนเลยครับเออมันจะเริ่มนับประมาณ เจ็ดโมงเช้านะครับอของพรุ่งนี้สมมตินะสมมติอันนี้มันจบไปแล้วนะ มันจะนับ เจ็ดโมงเช้าสมมติว่าเขาบอกว่าทั้งหมดเนี่ยที่จะมีการคำนวณเนี่ยเจ็ดวันหรือห้าวันนะครับแล้วแต่นะ อืมส่วนใหญ่ก็จะห้าวันหรือเจ็ดวันนะครับ ก็ เราต้องถือให้ครบตามวันนั้นนะครับอ่าแล้วก็ พอถึงวันนะครับอ่ามันก็จะมีเขาจะบอกหมดอยู่แล้วนะครับ ว่าเราต้องทำอะไร ช่วงบ่ายของวันนั้นนะครับเนี่ยอย่างอันเนี้ยเนี่ยสิบสามนาฬิกาเนี่ยเราต้องมากด subscribe ก่อนนะครับ subscription ก่อน เออคือมันคำนวณให้เราเสร็จแล้ว ถ้าเราไม่มากด subscription เนี่ยเราจะไม่ได้นะครับ อืมเราจะไม่ได้ อ่ารอบ <laughs> ตัว Open Campus เนี่ยผมลืมนะฮะเออผมลืมมากดนะเออโคตรเซ็งนะครับ อืม ก็เอ่อก็คือไม่ได้นะครับ <laughs> ต้องตั้งเวลาเอาไว้นะครับมากด subscription นะครับจากนั้นนะฮะมันจะคำนวณให้เออมันจะคำนวณให้นะครับ ว่าเราจะได้ทั้งหมดกี่เหรียญอ่าก็จะไปถึง สิบหกนาฬิกานะครับอ่าถึง สิบหกนาฬิกานะ กด subscription ตอน สิบสาม นะครับ ตอนที่มันคำนวณเสร็จแล้วคือ สิบหกนาฬิกาแล้วก็เอ่อมันจะเริ่มแจกจ่ายโทเค็นออกมาให้เราเนี่ยตอน สิบเจ็ดนาฬิกาห้าโมงเย็นนะครับอ่าแล้วก็จะเปิดเทรดประมาณทุ่มหนึ่งอ่าคืออันนี้คือสูตรเดิมๆนะ มันอาจจะมีการปรับเปลี่ยนเราต้องมาดูนะครับอ่าในวันนั้นๆที่มันจัดตัว Launchpad นะครับอืมก็สรุปรอบนี้ผมไม่ได้นะครับ เพราะว่าผมลืมนะอ่าทีนี้มันจะมีเงื่อนไขอยู่นะครับ อย่างอันนี้เนี่ยเขาบอกว่า เฮ้ย hard cap per user เนี่ย คุณจะได้ไม่เกิน สี่สิบห้า บี เอ็น บี นะ เออ ถ้ามากกว่านั้นคือคือไม่ได้แล้วนะครับ อืม ผมว่าตรงนี้น่าจะแบ่งเป็นตามเคส by case ไปนะ เออ max max มันอยู่ที่ สี่สิบห้า อะไรประมาณนี้ครับ มีมากกว่านั้นก็ได้เท่านี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ่า คราวนี้พอถึง phase ที่มัน distribute มาให้เราแล้วเนี่ย มันจะไปเข้ากระเป๋าเอ่อตัว spot ให้เราเลยครับ อืม เราจะไปเห็นในนั้นเลย แต่มันจะยังซื้อขายไม่ได้นะ อืม จนถึงเวลาที่มันเริ่มเปิดเทรดนะครับ ตอนนั้นมันมากนะครับ จังหวะนั้นจะชุลมุนมาก มันจะนับเขาดาวถอยหลังเลยนะครับ เออ สมมติว่าเทรดทุ่มหนึ่งเนี่ย เราก็ไปกดรอได้เลยนะครับ อืม ดูจังหวะนั้นนี่คือจะแบบชุลมุนมาก <laughs> มั่วซั่วมากนะครับ ราคาจะพุ่งปรี๊ดลงขึ้นลงขึ้นลงเลยนะครับ จังหวะที่มันเริ่มเทรดเนี่ย เออ แต่ผมไม่ค่อยกด Market นะ อืม ต้องลองดูเอานะครับ อืม ถ้ากด Market เนี่ยอาจจะได้ราคาถูกก็ได้นะครับ เออ ผมแนะนำให้ตั้ง limit เอาไว้นะ แต่เดี๋ยวเราได้เรื่อยๆ เราก็จะจับจุดได้เองนะครับ อ่ะ ก็อันนี้ก็คือส่วนของ Binance Launchpad นะครับ แต่ว่ายังมี trick อีกนิดนึงนะครับ มี trick อีกนิดนึงก็คือเอ่อถ้าใครจำตัวแคมเปญ ที ยู เอส ดี ที่เขาแจกโบนัส สิบเปอร์เซ็นต์ Stablecoin นะครับ ใครยังไม่ได้ดูนะเอ่อเป็นคลิปที่เป็นเอ่อ saving นะครับ เป็น Binance Earn นะ ที่เพิ่งจัดแคมเปญไปนะครับ เป็นเอ่อ เป็น stable coin ที่เราสามารถจะฝากได้สูงสุดเนี่ย สองพัน เอ่อ สองพัน ที ยู เอส ดี นะครับ หรือ สองพัน ดอลลาร์เนี่ย ได้ เอ พี อาร์ อยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หลักการที่ผมบอกเข้าไปในนั้นนะก็คือเราสามารถจะเอา asset หรือว่าสินทรัพย์หรือเหรียญอื่นๆเนี่ยไปค้ำประกันแล้วกู้ออกมาได้นะครับอืม อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ เราสามารถจะ เอาเอ่อ Ethereum Bitcoin หรืออะไรก็ตามนะครับที่เราโฮเนี่ย แล้วเอาไปค้ำประกันแล้วกู้ บี เอ็น บี มาก็ได้นะครับ แต่ว่าต้องดู ดูดีๆแล้วกันนะครับว่า จะน่าจะคุ้มค่าไหมอะไรเงี้ยมันก็บอกไม่ได้เนาะ แต่ว่ามันเป็นอีกท่าหนึ่งที่ทำได้แล้วกันนะครับ คือ จังหวะนั้นเนี่ย ค่า เรียกว่าค่าดอกเบี้ยแล้วกันนะครับ interest เนี่ยฝั่งของคนกู้เหรียญ บี เอ็น บี ช่วงที่มี Binance Launchpad เนี่ยจะสูงมากนะครับ ก็ซัดไปเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะครับอืม ก็แต่ว่ามันแป๊บเดียวไง มันประมาณอาจจะ ห้า วันแบบนี้นะครับ เราก็มาคืนอ่ะก็บางคนที่เป็นเวลเป็นคนที่มีถือเยอะเนี่ยเขาอาจจะใช้ท่านั้นกันก็ได้นะครับ อ่าเพื่อจะได้เหรียญพวกนี้ออกมาเนาะอืม ก็เอ่อ น่าจะประมาณนี้จริงๆมีอีกท่าหนึ่งอ่ะไหนๆก็บอกไปแล้วนะครับแต่ว่า ส่วนวิธีการเดี๋ยวค่อยมาคุยกันอีกทีนะก็คือถ้าเราเคยได้ยินเนาะมันจะเป็นเรียกว่า ถ้าผมจำไม่ผิดนะมันน่าจะเรียกคำนี้คือ Delta Neutral นะครับ ก็คือ เราจะทำการซื้อ Spot Short Future นะครับอืมสมมติว่าวันนั้น บี เอ็น บี อยู่ที่ สามร้อยดอลลาร์นะครับเราซื้อ Spot ไว้เลยเราจะเอาเท่าไหร่เราซื้อไว้เลยนะครับ อ่าแล้วเราทำการ short เหรียญ นะครับใน future นะ short เหรียญเท่ากันนะครับ short เหรียญ บี เอ็น บี เอาไว้ทีนี้ไม่ว่าราคามันจะขึ้นจะลงเนี่ย เราจะเสียแค่ค่า fee นะครับถ้าใครเทรด future เนี่ยมันจะมีค่า funding fee นะครับเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันเรื่องการเทรด future อีกทีนะ อืมเราก็จะเสียแค่ค่า funding fee นะครับ ถ้าราคามันขึ้นนะ ตัว short เราเนี่ยขาดทุนแน่นอนนะครับ ขาดทุนแน่นอนไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าตัว spot เรายัง กำไรเออมันจะหักลบกันเองนะครับก็จะจ่ายแค่ค่า fee ตรงนั้น นะก็ทำได้เหมือนกันนะครับในท่านี้อืม ก็เดี๋ยวไว้ มีโอกาสจะมาทำให้ดูอีกทีแล้วกันนะครับในเรื่องของ future นะ ก็วันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องของ อ่า Binance Launchpad หรือว่าตังฟรีที่เขาพูดพูดกันนะครับ อ่าสำหรับคนที่ถือ บี เอ็น บี นะครับหรือว่าไม่ได้ถือก็อาจจะใช้ท่าแบบที่ผมบอกไปสองวิธีนั้นก็ได้นะครับลองพิจารณาดูอีกที นะฮะก็ ถ้าใครมีคำถามเพิ่มเติมอะไรนะครับก็คอมเมนต์มาที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลย ส่วนใครยังไม่มีบัญชีนะครับฝากด้วยนะครับ ผมทิ้งลิงก์เอาไว้นะข้างล่างนี้นะครับใน description นะครับมีส่วนลด ค่าธรรมเนียมการเทรด สิบเปอร์เซ็นต์ ตลอดชีพนะครับ แล้วพบกันครั้งหน้านะครับ อ่า เกือบลืม เอ่อ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ